ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าสุผู้สุคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้อง ในวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเนาะครับเนาะบรรยากาศยามมื้อเช้าล่ะครับ ถึงเวลาก็มาทำหน้าที่เจ้าของแล้วครับพี่น้องเอ้ย อยู่กับช่างปลาเนี่ยครับ ให้อาหาร ไก่ก่อนล่ะครับเอาข้าวให้เนาะครับเนาะ ไก่ก็ บ่เหลือหลายแล้วล่ะครับเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ มาขอนะครับเนาะ มาขอ เพิ่นมีงานนะครับเนาะเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดกับข้าวล่ะพี่น้อง หน้าฝนนะครับเนาะการเลี้ยงไก่มันจะลำบากจักหน่อยแหละครับเพราะว่า ฝนตกมา ไก่ก็บ่ค่อยบ่อนะครับบ่ออยู่ครับ ก็ส่วนน้อยนะครับเนาะ ออกไข่จั่งซี้ก็ ไปหาลี้ไข่ ถูกฝนพี่น้องเอ้ยไข่ก็บ่ครับ มาให้อาหารไก่แล้วครับ เดี๋ยวก็ ราวๆสิบโตแล้วครับหมู่หนึ่งก็อยู่ข้างนอก อยู่หั้นก็ ให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ยอาหารปลา อาหารกบ บ่มีปลาสิขายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นก็บริโภคดีๆเนาะครับเนาะปลาใหญ่บ่ทัน ก็เปิดขายวางได้วางประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับแล้วก็ ต้องได้หยุดอีกเนาะครับเนาะเพราะว่าปลา ใหญ่บ่ทันครับ เหลือก็สิเหลือกบล่ะพี่น้อง กบก็บ่เหลือหลายล่ะครับตอนนี้ก็ อยู่ในนี้ก็เหลือประมาณ ร้อยตัวนี่แหละครับพี่น้อง กำลัง กินหัวอาหารแล้วก็นอนอยู่จั่งซี้ล่ะครับ บรรยากาศยามเช้าๆล่ะครับทักทายพี่น้องนะครับเนาะ มุมเดิมๆล่ะครับ เพิ่มเติมก็มีความสุขแล้วครับจักหน่อยนะครับเนาะเพราะเราอยู่กับสิ่งที่เรา ชอบนะครับเนาะกับสิ่งที่เราเลี้ยง ให้หัวไก่ หว่านให้ก็เป็นจั่งซั้นล่ะครับวิถีชีวิตเขาเนาะครับเนาะไล่ตอดกันก็คิดว่าสิพยายามด่างอยู่ล่ะครับพี่น้อง ยามด่างนะครับเนาะเพราะว่าผมใส่ด่าง เอาด่างใหญ่มาใส่ครับด่างสิบเซนเนาะครับเนาะ อยากเบิ่งว่าจะติดปลาบึกปลานิลบ่นะครับเนาะถ้าใจก็บ่ใหญ่ติดดอกครับปลาบึก ว่าสิลงยามอยู่ครับจักหน่อยนี่มันแต่เช้านะครับเนาะมันก็รู้สึกเป็นหนาวๆจักหน่อยก็เลยทันได้ลงล่ะครับ ว่างๆกันสิแหละครับเป็น มานั่งตกปลาอยู่นี่แหละครับ ใส่เหือขี้กระเดียนบ้านเฮานี่แหละครับ ตกปลานิลเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่กะ ตกติดก็เอาใส่กระชังพุ่นนะครับ กระชังปลานิลเนาะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะ ปลานิลนี่จะเลี้ยงเลยครับปล่อยลงสาเลยครับ ยามนั้นว่างๆเฮานี่เฮาก็มานั่งทกอยู่ซี่ล่ะพี่น้องบ้านหัวอาหารแล้วก็นั่งทก ถ้ามันตัวใหญ่ก็ยก เอาใส่ในกระชังไว้เนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆล่ะพี่น้องเอ้ย ทักทายพี่น้อง ก็อยู่มุมเดิมๆล่ะพี่น้อง ปลาก็บ่มีขายใส่พี่น้องนะ บ่อดินนะครับเนาะเอาขึ้นมา บ้านหัวอาหารก็ลอยเต็มอยู่ครับ ประมาณสองนิ้วนะครับถ้าน่ะถึงสามนิ้ว ก็เลยชะลอในการขายนะครับเนาะเพราะว่าจะผมจับขึ้นมา เมื่อวานเนี่ยครับช่วงตอนยามมื้อเช้านะครับเอามาพักบ่อดินก็ให้หัวอาหาร แต่ว่า แล้วก็ ไปซื้อปลามาแทนบ่อนกระชังที่เอาปลามื้อนี้ขึ้นมาล่ะครับ บรรยากาศยามเช้าๆล่ะครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาล่ะครับอยู่กลางทุ่งกลางทา ตอนนี้ก็อยากให้ฝนตกมาอีกอยู่ล่ะครับ โอ้ เดี๋ยวไป น่าจะเป็นปลานิลนะครับเนาะ ตั้งอากาศมันหนาวจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ปลานิลครับ ติดอยู่ ด่างนะครับเนาะท่านน่ะลงแล้วพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่ามันเป็นหนาวๆนะครับเนาะ ปลานิลตัวหนึ่งครับ บาดจักหน่อยไปละครับนั่นสิลง ลงยามนะครับเนาะแต่ว่าปลานิลตัวนี้โอ้ตัวตัวตัวใหญ่เลยครับ บ่รู้ว่าติดยามใดนะครับเนาะ ลอยขึ้นมาจั่งซั้นแม่นตายเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายแล้วครับ อืมจนว่ามันลอยนะครับเนาะบ่รู้ว่า ยามมื้อเช้าก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยให้อาหารปลาอาหารไก่ อาหารกบ เบิ่งฝั่งปลาทางนี้นะครับ ว่า สิว่านี่สิเอาเกี่ยวมาตัดนี่แหละครับตัดหญ้าฟางทางนั้นถิ่มลงเนาะครับเนาะให้ปลานิลได้กินล่ะครับ ลดต้นทุนจักหน่อยล่ะพี่น้องเอ้ยหัวอาหารก็แพงเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็เข้าไปเบิ่งอยู่นำ YouTube หมู่เพิ่นเลี้ยงปลาหลายๆแหละครับเพิ่นก็บอกวิธีในการลดต้นทุนนะครับเนาะ ตัดหญ้าอยู่นำข้างๆสาหรือนำคันแท่นามา มาถิ่มลงข้างๆเพื่อจะให้ปลานิลได้กินเนาะครับเนาะ ผู้สำหรับผู้เพิ่นเลี้ยง เป็นบ่อใหญ่ๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆมาทักทายพี่น้องแหละครับ โอ้ ปลานิลมาเปียฝั่งทางนี้ครับ ว่าสิมานี่แหละครับตัดหญ้าตรงนี้แล้วก็หว่านลงถิ่มลงข้างๆนะครับเนาะ เพื่อจะให้เขาได้กินนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่กลางทุ่งนาของจังหวัดร้อยเอ็ดแหละครับ เบิ่งครับท้องฟ้า แป้นมินลินอยู่ครับ ก็อยากให้ฝนตกลงมาอยู่เนาะครับเนาะเพราะว่าน้ำอยู่งั้นนะ ก็รู้สึกว่าบ่มีเนาะครับเนาะเขากำลังแตกกอพี่น้อง ก็อยากให้ตกมาอีกอยู่แล้วครับเพราะว่ามัน น้ำบ่มีไหมครับพี่น้องเอ้ยถ้าน้ำบ่มีจริงๆมันหญ้ามันก็เกิดขึ้นเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่ กระชังปลาอยู่เสียงนาล่ะครับ บรรยากาศยามเช้าๆมาทักทายพี่น้องนะครับเนาะ อากาศสดชื่นดีครับหายใจเต็มปอดนะครับเนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่กลางทุ่งกลางทา ปลานิลขึ้นมาอยู่น้ำ ซ้อน้ำปลาหญ้านี่แหละครับว่าสิเกี่ยวหญ้าตรงนี้แหละครับตัดหญ้าแล้วก็ถิ่มลงแถวๆนี่แหละครับบ่ถิ่มลงสาหรอกครับ ปลาบึกบอนพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆล่ะครับมาทักทายพี่น้องได้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุข ในการดำรงชีวิตแหละครับมีความสุขในการทำงานนะครับเนาะที่สำคัญกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนนะครับ ก็อยู่กระชังปลาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยถึงเวลาก็ให้อาหารปลา อาหารไก่ บรรยากาศ ท้องทุ่งอีสานบ้านเฮาล่ะครับต่อยอดให้ตัวเองก็คือการมาเลี้ยงปลา เสริมกับการทำไร่ทำนาเฮานะครับอาชีพหลักนะครับเนาะอีสานบ้านเฮาก็คือทำนาล่ะครับ บรรยากาศยามเช้าๆล่ะครับพี่น้อง ว่าจะมาตัดหญ้ามื้อนี้แหละครับถิ่มลงกลางข้างสานะครับเนาะ เพื่อเขาจะให้เขาได้กินล่ะครับ ปลานิลน้อยครับ บรรยากาศยามเช้าๆล่ะครับ